งานรอบของผู้ที่ตายไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันนั่งได้อะมีใครนั่งอยู่อ่ะ
สู้ๆ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เห็นภาพหลอนละ
แบมนั่งได้ด้วยเหรอ แล้วประตูอยู่ฝั่งนี้เหรอเฮ้ยแล้วทำไมมันลื่นจังวะ อัปเดตได้ว่าการ์ดจอแล้วมันลื่นขนาดนี้เหรอ
ใช่ปกติมึงไม่อัพไง
จะเล่น ตัด
ปกติมึงไม่อัพไง
โอ้คนหนุ่มเกาหลีเกาใจอะ
โดนหมดอ่ะสามคนตรงเนี้ย
โอ้โหวิ่งตัวเรียนแถวนี้หมดไอ้เหี้ย
ไม่สามอะสี่เลยอะไอ้เหี้ยกูวิ่งไปละ ไปละ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไปป่าบนบ้านเนี่ยเด้อ
กูรอปั่นไฟกูรอกลับไปยำเครื่องเดิมมาไล่แบมสุดไล่สุดไล่สุด ปลาสุดปลาสุด
กูไม่ได้ติดเพิร์กนี่หว่า
ชอบสุดๆผมไม่ทัน โอ้ยเฮียมีเครื่องระเบิดอีก
เฮ้ยแต่กูทำเครื่องระเบิด
แต่มันน่าจะมาหากูหรือเปล่า
แม่งมาหากู
ไม่อะ
เครื่องระเบิดไม่ไปไปมึงจะเอาเครื่องระเบิดมาทำครัวนะถ้ามึงระเบิดอะไรไม่ไปเลยไอ้เหี้ยมันไปเลยครับ
ไม่ตามมึงแล้วนะเกียร์
เขาก็เอาชัวร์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  มาเจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่ เอ้าทำไมมันกลับมาแล้ว อ่านั่นไงกูว่าแล้วไม่กลับมาแค่
กูตกใจเหี้ยกูได้ยินเสียงหัวใจ
คุณค่าที่เธอคู่ควรไม่ควรเป็นเขา
เฮ้ยแบบโดนแล้ว
คนที่เธอ
เหี้ยนี่ซ้ำเนี่ย
คู่ควรไม่ควรเสียใจ
อุ้มเลย
เอาไอ้เหี้ยมันหันหน้าไปอีกฝั่งโอ้จบละ โอ้เปิดอันตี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 โอ้โห
เครื่องบนบ้านกูจะเสร็จไหมเนี่ย ทำไว้ก่อนนะแบบ
คุณค่าที่เธอคู่ควรไม่ควรเป็นเขาคุณค่าที่เธอคู่ควรไม่ควรเสียใจ
ไม่ต้องไปแล้วอ่ะ ดีเกิน
ไอ้เหี้ย
ไล่เกียร์ต่อเจ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับมาอุ้มกลับมาอุ้ม ไม่น่าไปรอส่องไฟ
เครื่องบนบ้านจะเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เดสวายเติมมีดละ
ไปทางกลาง
เอ่อเกียรติไปเครื่องมึงเกียรติ ไม่อยู่ตรงกลาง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 ใครทำ
ไอ้เหี้ยมันไม่ไปไหนเลยเหรอวะ
มันโซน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  มันโซนมันโซนมันโซน ไปเครื่องมึงไปเครื่องมึงเกียรติ
เนี่ยมันกลับมา
ไปเลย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 
เอากูนะ
เครื่องบนบ้านใช่ไหมที่มึงปั่นทิ้งไว้อะ
เออ
จุ่ม ลูดหัวโอ้โห กระทืบเยอะไปเยอะแล้วนั้น
มียังไม่หมดอีกเหรอ
มี44เล่มอะ นับไป
โอ้โหดึงตกใจด้วยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ตาเตือนตาย
ไปหาน้องเขียดครับ กลับมากู
อาการมันเป็นจังสาย
เก็บมีด
เห็นเห็นเห็นมันเข้ามาในบ้านแล้วบอกนะ
แล้วก็ไปตรงกลาง มาหาเกียรติ <laughs> ที่ตรงกูเนี่ยแหละมันโซน
อันแน่ปลาถึงหรือเปล่า ไอ้เหี้ยแล้วมันเฝ้าเหี้ยอะไรตรงเนี้ย
ไม่ไปไหนอ่ะมันอยู่แค่ตรงเนี้ย
แล้วคือกูเจ็บอยู่ไงประเด็น
เครื่องมันติดกันไหม
ประเด็นก็คือประเด็น
เข้าเฟสสอง
ประเด็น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 
เออจะเข้าเฟสสอง
ประเด็นเด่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 น
มันอยู่บ้านเล็กอ่ะ
กูให้มันตีขนาดนี้มันยังไม่มาอีกเหรอวะไอ้สัตว์
เด่น เด่น เด่นเด่น เด่น
กลับมาแล้วเลยอะ
เด่นเหลือเกินเด่นเหลือเกินเด่นเหลือเกิน อ๋อมันเอากูอ๋อโห
มันจะโซนอยู่แค่ตรงนั้นเลยวะ
เขาก็เอาสุดไปไหน
เดี๋ยวเราต้องไปช่วยแล้วแหละ
เก็บมีดกลับมาเก็บมีดที่เดิมอีกแล้วโอ้โหตู้นี้มีดยังไม่หมดอีกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยไม่ นะ กูดูทรงนะ
มันเล่นอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ไปที่อื่นเลยเล่นอยู่ตรงหน้าประตู
พี่ก็เข้มปาดพี่ก็เอาเข้มปาดไปไหน เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่
แต่มันในบ้านใหญ่
ตีว่าวไปหนึ่งทีตีว่าวไปหนึ่งที
ในบ้านใหญ่แล้วลากข้ามถนนมาไอ้เกียจะได้ปั่นเสร็จ
มันไม่ได้ไล่กูไม่ได้ไล่กูกลับไปอุ้ม
แล้วกูอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านใหญ่อะหาหน่อยดิ
โอ้แม่นี่ชินละแย่ละ ถ้าผมเสียสละชีวิตไปแล้วหนึ่ง
ไม่งั้นเราคงติดไม่ได้ปะ
เอออย่าเพิ่งติดฮิวก่อนดีกว่า เออ มันเหลือเครื่องไหนบ้างวะ
ก็เหลือเครื่องตรงที่แขวน
แทงน้ำ
ไปเครื่องฝั่งโน้นนะ
คอ ใช่
เครื่องแทงน้ำ
จะไม่ติด ถ้ามันไม่มาไล่แสดงว่ามันจะปล่อยให้เราติดเครื่องนี้มันจะโจนง่าย แล้วจากนั้นกูยังไม่ติด
โซนชัวร์ โซนแน่แม่จ๋าละเฮ้ย go ครับ go ครับ go เดี๋ยว นะ เครื่องตรงกลาง
ไม่อยู่
ห่วยเอ้ยสัส
นี่ไง เครื่องนี้ไปเลย เฝ้าครู
เริ่ม
มุมนี้กูจะได้เห็น ว่ามันมาหรือไม่มา
กูไปก่อนเด้อไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อาการมันเป็นยังไงครับ
<laughs> ไปก่อนนะ สวัสดีครับเอ้ยมันไม่ค่อยสะดวก
ครับผม
ไปกูก่อนเลยอะ
ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ขี้มันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
โอ้โห โอเคโอเคครับ
ถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะกูไปล้มไกลละ
ไอจีครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้
โอ้โหแย่กว่าไดฮาร์ไม่ทัน
โอ้ยไปเครื่องนู้นมันก็กระเทือบเครื่องวะน่ะ
มีรถเครื่องด้วยวะ ลงด้วยรถเครื่อง
เครื่องที่แสนภาคภูมิใจ กูว่ากลับมาชัวร์
ไปแล้วตรงกลาง เก็บมีด
มันจะฮิวทันปะนี่
ไม่ใช่เครื่องระเบิดเองด้วยวะ โดนแฟนระเบิดไก่บาร์บีคิวเลย
ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปาลาลาปั๊บปึ๊บ กูพยายามเนียนอยู่แต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
กูไม่ได้เปลี่ยน perk มา perk มาผิดอัน วิ่งหนีไม่ค่อยได้
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ช่วยปุ๊บมันน่าจะวิ่งมาหาเราเลย
กลับไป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 
ไปอันนู้น เดี๋ยวกูโดนแน่
เคยมีเครื่องไก่ๆนู่นหนึ่งเครื่อง
กูใช้ไดฮาร์ดไม่ได้ไอ้เหี้ยใช้ไปแล้วไม่งั้นติสัตว์
มาสนใจหรอกคนงาม
ตัดเลยยาวสุดท้ายเลย ระวังเครื่องระเบิดด้วยเสาเดิม
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิดเช็คมาแล้วห้ามไม่แขวนเสานั้นตรงนี้จะไม่ระเบิด
5 4 3 2 ตุ่ม
กูอ่านเกมไปแล้วกูอ่านเกมไปแล้ว
กูไม่เอากูเอา perk ยกไม่ได้เอา perk ยกมอไซค์ออก
มันต้องใช้สำหรับเพื่อนอันนั้นนะ
เออ มันไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่มีไฟฉายเหี้ยอะไรไม่รู้ไปช่วยทำไม แต่
อ้าว
เอาตัวเล็กกิตติรัตน์เพราะฉันไม่ไหวละ
คือแม่งอยู่อย่างไกลอะไรเงี้ย
ต่อไฟไปหนึ่งที
เอา shit
อันตี <laughs> แล้ว แล้วก็ตีสด
ยื้อไงยื้อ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 ให้นานที่สุด
เออไอเกียรติเอาได้ออกแล้ว ลูก ไม่ใช่มีกันแบบกันไอ้นะไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่มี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 
รีบออก
มันไม่ใช่ perk เมจ้า ตายอีกแล้วค้รับ
โอ โทษที